นี่กูมีเอฟเฟกต์อะไรวะโอเค
ตัดต้นไม้วางไม้ลงบนเปลวไฟคืออะไรอ่ะ
ก็คือตัดตัดไม้ตัดไม้แล้ว
ไม่รู้
ไม่ไม่ทำไม่ทำ
เอาไปใส่กองไฟ
มีขวานด้วย
เออโอเค
<laughs> ทำไม่ทำ
ไม่
เออ
เฮ้ยอ่ะทำไมกูตัดไม่ได้วะเอาใหญ่ไป
เอามึงเออ
มีติดอะไร
โอ้โห
อยาก
นี่
คือกูเล่นเกมนี้ไม่เป็น
นี่ต้นไม้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแบกเดี๋ยวแบกเดี๋ยวแบก
จริงๆแบะ
นี่แบบกูควรวิ่งเยอะไหมหรือกูไม่ควรวิ่ง
อันนี้ไว้ไหนวะ
ไม่ได้ใจ
วิ่งอะไรวะอ๋อ
กดเก็บใส่ถุงได้นะถุงอ่ะมันมีถุงอยู่อ่ะอันแรกอ่ะเห็นไหมเฮ้ยกด
อืม
F เพื่อเก็บนะ
อ๋อ โอเค
ในโทรศัพท์ก็กดกดเข้าร้านค้าอะไรอย่างงี้มันจะเขียนว่าเป็นร้านค้า
โหแม่ง โคตร เล่น
เห็นไหมมึงเห็นไหมเออ
มีต้นกล้าด้วยเนี่ยต้นกล้ามันแปลว่าต้นกล้าต้นเล็กๆอะ
เออ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
เอาไว้เอาอันอันนั้นเอาไว้ปลูกนะอย่าอย่าใส่กองไฟนะ
ใส่ใส่ใส่อ้าวเชี่ยโอเค
เอ้ย
จริงจริงไหนคือเดย์หนึ่งกูต้องทำอะไร
อะไรนะ
เดย์หนึ่งกูต้องทำอะไร
ฮะพูดอะไรวะ
เดย์หนึ่งกูต้องทำอะไร
เดนหนึ่ง
เดย์หนึ่งต้องทำอะไร
เดน
เดย์หนึ่งอ๋อวันหนึ่งต้องทำอะไร
ไม่ใช่
เออ
เฮ้ยเหี้ยไม่อินเตอร์ใส่กูเดี๋ยวก็ตบให้เฮ้ยแล้วมึงปลูกอะไรแถวนี้ไม่ไปปลูกแถวบ้านเราปลูกให้แบบมันซ้อนกันเยอะๆจะได้ตัดง่ายๆนะ
ได้เพื่อนได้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 
นี่มา มาเปิดมาเปิดกล่องอะไรตรงนี้มา
อ่ะแล้วกูวางไม้นี่มันจะหายปะ
อ๋อได้ไฟฉายเก่าโคตรเดอล่าล่ากระต่ายดิเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้มันจะมีคนมาขายมั้ง
เดี๋ยว
ไม่ลาไม่ลา
อะไรมาขายเออไม่ลาไม่ลามีปัญหาเปล่า
นี่ โอ้โหไฟมาถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบใหญ่ขึ้นแล้ว
อ่า
นี่ เอามึงไปกันเลยกูขี้เกียจละ
โอ้ย
อะไร
แล้วเราต้องคราฟ
เดี๋ยวแม่ง
ไม่ห่วงวะ
อะไรวะ เราต้องคราฟอะไรวะ
ไปไปล่าล่าล่ากระต่ายหาไอ้นี่ดิเท้าเท้ากระต่ายอ่ะ
ครับใช่
เท้าเหรอ
ได้ว่ะ
โอ้ไม่ได้วะ
อ่า
อยากได้
เอาเชี่ย
ต้องทำเบ็ดไงไหนผู้รู้เชี่ยวชาญมีความสามารถ
ทำเบ็ดเหรอไม่ต้องทำเบ็ดเบ็ดไอ้นี่ไง
เฮ้ย
กูเจอ
มีหมาป่าด้วย
ไป
เฮ้ย
ไปในบ้านอะไปในบ้านแล้วมันมีเบ็ดให้ฟรีเว้ย
อ๋อ
เหรอ
เออมันวางมันวางอยู่เห็นเปล่า
เฮ้ย อะไรคือหยิบได้เลยเหรอ
เออหยิบได้เลย
เอ๊ะเนี่ยกูจะเป็นนักตกปลาตัวหนึ่ง
นี่นี่ เราเรามาขี่กวางกันดีกว่ามามาตรงแคมป์ไฟ
จิก
เออ มันมืดแล้วเหรอ
เออมามาแคมป์ไฟเดี๋ยวกูขี่กวางให้เดี๋ยวเนี่ย
กวางอะไรวะมึงไม่ไปได้ไหมกูเก็บเบ็ดกันได้ไหม
เออเก็บมานะ
เจ๊เชฟอ่ะ ต้องกูโดนกวางไล่เพื่อนช่วยด้วย
นี่มาดูมาดูมาดูนี่นี่นี่ไอ้เบลมาเดินมานี่
ไมันมันไม่เดิน
เดิน นี่นี่นี่มึงดูมาดูกวางนี่
ไหนไหนไหน
นี่นี่ขี่กวาง
มาไหนไหน เอ้ย
<laughs>
มึงไล่กวางได้ด้วยเหรอ
ไหนมันไปแล้ว
เฮ้ยมึงเกินไปละ
เออกูโหดกูโหดไงกูโหด
โอ้โหไอ้กล้าทำอย่างนั้นบ้างดิมึงทำอย่างนั้นบ้างดิ
กูว่ามันทำได้แค่คืนเดียวแหละไอ้เหี้ย
ใช่ไงเพื่อนทำได้แค่คืนเดียว
<chuckles>
ให้กูทำเนี่ยกูก็ตายพอดี
ซ้ายด้วยซ้าย
นี่คือ ไปหากระต่ายฆ่ากระต่ายเอาเท้ากระต่ายมา
หาว่าตายแล้วกูได้แต่หนึ่ง
ไอ้กูได้ละเออ
กูไม่เห็นได้เลยเลย ได้แต่เนื้อ
จริงขี้หมูอะ
มันมันก็สุ่มดีมันสุ่มเฮ้ยจะได้ง่ายถูกตัวไหมล่ะ
เฮ้ยได้แล้ว
เออ
เฮ้ยกูได้สังกะสีด้วย
ไว้
เออสังกะสีเอามาย่อยเอามาย่อยเป็นอะไรได้
อ่า
กูเจอพัดลม
ดีดีกว่ากระต่าย
เออนั่นแหละเอาเอาเอามาย่อย
อ่า ไอ้เหี้ย
อ๋อซ่อมพัดลมได้
ไม่ไม่ต้องต้องหาเท้ากระต่ายด้วยเดี๋ยว
อ่ะ
ต้องเอาไปแลกของเอาของของดีๆ
ดอกไว้ให้มึงใช้
เอาไปย่อยเลย
โอเลย ไอ้กล้องกูเจอโลโอเรดิโออะทำไม่ได้อะ
เฮ้ยทำไมอินเตอร์ใส่กูเดี๋ยวก็ตกใหม่ อะไรอะ
กูเจอโอเรดิโออะ
เอาเอาใส่
เฮ้ยหมาป่า
นี่ไงนี่ไงนี่เอามาแลกเนี่ยเอาของดีๆเนี่ย นี่กูได้กระสอบมา
เอาแรก แรกไงอะ
เท้ากระจายอ๋อ
อู้
ก็เอาเอาเท้ากระต่ายวางไว้
อะไรอะ
เอ้ยกูได้เท้าด้วย
เอา เอากระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นหรือนะโอแฟลชไลท์
เออนั่นแหละ เอาเอากระเป๋าเอาเอากระเป๋าดีกว่าไอเบลเบลเอาเอาไอ้นี่นะ
ให้ไงวะ
เบลเอาเอาไม้นะ
เช
ให้ลากลาก
ฟ
เบลเอาขวานนะเอาขวานนะมึงอะเอาไว้ตัดต้นไม้
อ๋อนี่ไง ขวานดี อ๋อนี่ไง่
ใช นั่นแหละ
มัน
นี่
แล้วค่อย
ได้ได้อีกไหม
ไงขวานดี
อ่า
ขวานดี อ่า
นั่นแหละ
ให้มึงได้ปะกูไม่อยากตัด
ไม่ไม่ไม่มึงอะตัดไป
โอ้โหกูเหมือนแรงงานอ่ะกู
<laughs>
เลย
ไม่อยากจะทำเลย
ของให้เลยกูหาของให้
เฮ้ยมาเปิดกล่องด้วยนะเว้ยกล่องในบ้านอ่ะ
อ๋อ
โอ้กูได้ไฟฉายแก
ของไหนบ้าง
หนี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 เอ้ยกูได้ตีนอีกแล้ว ได้อะไรดีอีกวะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ผมไม่ได้แล้วว่ะ
มึงกัดแล้วกูจะหิวเลย
ต่อไปมันต้อง
เฮ้ยกูมาช่วยแล้วเพื่อนกูมาช่วยแล้ว
เอา แล้วหมาป่า
โอ้
หาหมาป่า
อยู่หลังกูไว้อยู่หลังกูใครใครใครทำลายมึง
ไปเลย
นี่ นี่
เอาเลยเชี่ยของ
มาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยนี่ ล้มลุกนี่ของกูหมดเลยมึง อันนี้เนื้อกูหมด
เรื่องมึงเรื่องมึง
เฮ้ย มึงได้ของเยอะจังวะ ไอ้
แน่นอน
ได้ของ
เหี้ย
โห
ไอ้เหี้ยสมกับคนที่เป็นผู้เล่นสี่ร้อยวัน
เอาไปไกลๆดิ
เหี้ยเกิน
<laughs>
เราเล่นกับเขาเรียกว่าปรมาจารย์
เออ
นี่ขนาดกูไม่มีคาร์ดนะเนี่ยกู ยังเล่นได้ขนาดเนี้ยไอ้คิดเอา
เออแล้วถ้ามีอ่ะแล้วถ้ามีอ่ะ
โอ้ถ้ามีนะโอ้ไม่อยากจะโม้อ่ะ
โอ้โหไม่อยาก
นี่มาดูสเต็ป
อาจจะเขาหัก
จะโม้
สเต็ปการ การฆ่าหมาป่ากูนะ
โอ
นี่
แล้วกู้จะ
ย
เอ้ยทำไมมันไม่โดนปะ ไอ้ยกูว่าไม่ใช่ละ
อืม
โอ้ผิดพลาดทางเทคนิคละ
อ๋อมันหาวูแฟรนเหรอ
เนี่ย กูเกือบตาย
อ๋อคือเราต้องไปล่าหมาป่าใช่ไหมไม่บอกว่ะ
ก็พูดอยู่ ว่ามันต้องการเนื้อหมาป่า
ไม่บอก เอาแล้วกูต้องไปแบบ
พูดแล้ว
โอ้ อันนี้
ว่ามันฆ่าหมาป่า
ผิวหมาป่าหนังหมาป่า
นี่ไงนี่ไงมาช่วยกันฆ่าเลย
ค่าอะไรวะหมาป่าเลยเหรอ
ใช
อุ้ย
่
โอเคโอเค
เรื่องหมาป่ามันโหดจังวะจะตายเนี่ย
นี่มันดูสเต็ปกูดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลือดเลือดไม่ลดอ่ะ
โหดตั้งแต่นี้
นี่ไงกูได้เนื้อหนังหมาป่ามาแล้ว
ไม่มีอะไรชีวิตนี้จบสิ้น
เนี่ยถ้าเอาหนังป่าไปไปแลกอ่ะเอาแลกหอกมานะ
ยอมแพ้ยอมแพ้
กูไปหาดูกันว่าเด็กคนแรกอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปช่วยอ่ะ
เย้แม่งบู๊เดียวเลยว่ะ
เออ เออกูบู๊เดี่ยวเลยระดับนี้แล้ว ประมาณหนึ่ง สยองหมด
โอ้แล้วมึงไปไม่รอกูเลยโหแม่งปล่อยกูอยู่บ้านคนเดียว
เฮ้ยเนี่ยกูกูกู กูฆ่าหมาป่าแล้วได้หนังใครจะเอามาแลกก่อนเลยมีอันหนึ่ง
เอาเอา
กว้างมา
แปลกอะไรวะกูเพิ่งมาเนี่ย
ไหนอะ
โอเค
กวางมา
อุ้ย
กวางกวางกำลังแบบเว้ย
มีแบบกูเปล่ามีแบบกูเปล่า
อาวานาวานา วานาเว้ย
ไอไอ ไอหูฟังมีแบบกูเปล่ามีมีแบบกูเปล่า
อาวานาเว้ย
มีแบบกูเปล่ามีแบบกูเปล่า
เว้ย
<laughs>
มึงอวดอะไรวะเฮ้ย
เนี่ยมีแบบกูเปล่ามี
ไอ้มึงไป
เว้ย
แบบกูเปล่า
ตกปลามึง
อาวานา วานา วา
เออทำไงได้อะทำไงได้
เว้ย
มึงไปตกมึงได้เหรอเพื่อน
<laughs> เราต้องทำอะไรวะ
พ่อค้าไปยังพ่อค้าไปยัง
หาหนัง
ไปแล้ว
หาไม่เป็น แล้วทำอะไรวะ กูต้องหาหนังหมาป่านะเราไปแลก
เออมีทำ เนี่ยกูเอามาให้ละ เนี่ยกูช่วยเด็กแล้วเนี่ยมามามาเปิดกล่องด้านล่างมา
เออ
ไม่ย่างตรงไหนวะ
กูอยู่ด้านบนอะกูยังไม่ไปไหนเลย กูล่าหมาป่าแล้ว
เอ้ยกูได้ขวานดีนะสวย
อืม
อ้าวแล้วกูตกปลาไง
โอ้โห
ก็ถือเบ็ดถือเบ็ดแล้วก็เกี่ยวเบ็ดเลยเอ้ยไม่ใช่ เบ็ดแล้วมันก็กดกดตกแค่นั้นแหละมันไม่ยากอะไรเลยเพื่อน
มันยากมากเพื่อน
ไม่ยากเว้ย
จริงมันยากมันยาก
ถ้าไม่คิดว่ามันไม่ยากไม่ยาก
แล้วจะ วะ
อุ้ยเกือบตาย
น้องไม่มีสเต็ปอ่ะ
จริงครั้งแรกอะครั้งแรก
ไหน
ดูเต็มดูเต็มโอ้โห
ไม่
นี่นี่นี่กูช่วยเด็กกระโปรงมาแล้วคนหนึ่ง
นี่มันทำอะไรได้วะมันช่วยเราทำอะไรวะ
มัน สามารถนี่กูเอาหนังหนังหมาป่าให้นะถ้ามันมาอีกก็เอาไปขายนะ
อ๋อโอเค
นี่สเต็กสเต็ก่
นี
นี่สเต็ก
นี่ขอขอขอกินขอชิมขอชิม นี่
เอาเลยแบบเต็มที่แล้ว
นี่
ไอสัตว์แม่งตกปลายากจังวะ
มึงมึงมึงโมไม่ใช่หรอว่ามึงเป็นนักตกอ่ะ
มึงไม่โฟมึงไม่โฟ นี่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  มันมันมีสูตรอยู่นี่มึงต้องตกตรงที่มันเป็นวงแบบนี้เว้ยมันถึงจะได้ไว
อ๋อ
เอ๊ะ
สำรวจแล้วจ้า นี่อันนี้อะไรวะวิทยุเก็บหมด เฮ้ยพัดลม
อ๋อ มันกดได้ปกตินะเนี่ยกูงงตั้งนาน
<chuckles> มึงโม้ไม่มึงโม้ไว้ซะแรงอ่ะ เฮ้ย
กูโม้อะไรน้องกูโม้อะไร
เออเดี๋ยวกูย้อนคลิปเดี๋ยวกูย้อนคลิป
อ๋อโฆษณา
เนี่ยกูจะเป็นนักตกปลาโหนึ่ง
นี่นี่
เดี๋ยวมึงโดนกูย้อนคลิป
นี่
มึง กูบอกว่าอะไรกูบอกว่า
คำพูดศักดิ์สิทธิ์อะคำพูดศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยเบลไปไปหาเด็กคนที่สองของกูมาเดี๋ยวกูโชว์สเต็ปมา
กูอยู่อะไรวะ
อยู่ไหนนะเบลมามามาฐานมาฐานกัน
กูอยู่ ประภาคารอะ เฮ้ยมีกระสุนมีปืนด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกูสร้างแบบ เดี๋ยวกูสร้างแผนที่ให้จะได้มองเห็น
มีปืนอ่ะเพื่อน
กันและกันนะ
เอาเก็บปืนไม่ได้เหรอวะ กูได้ปืนปืนพกด้วย
เห็นเห็นเห็นแผนที่ขึ้นไหมขวาบนอ่ะอันนั้นกดดูได้ว่าเราสำรวจอะไรไปแล้วหรือว่ายังไม่สำรวจหรือว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนี่
อ๋อ โอเคอุ้ย
อะไรประมาณนี้
เชี่ยแม่งมีแผนที่
ไอ้เหี้ยกูเจอคน
เวอร์ไม่หลงทางแล้ว
กูเจอคนลัทธิ
เออ
เจอ
มันคือคนละที่เออใช่เพื่อนเอ้ย อันนี้แม่งฉลาดอะ
อุ้ย เออเพราะกูดูเขาเขาเล่นมาก่อน
แล้วมึงจะบอก
แต่เล่นไม่เป็น
เอ้ยนี่มาแล้วมาแล้ว
นี่ได้ปืนได้ปืนเอาปืนวะ
อดีมึงไม่เก็บเลยเหรอ
มีกระสุน เอออ่า
ไม่งแบบนี้กูจะปางไหม
กระสุน อ่ะ เอาไปเอาไปกูเชื่อใจมึง
ได้เพื่อน
นี
ไป
่